สบายดีสวัสดีมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าทางช่องสาวบิวคนบ้านป่ามื้อนี้สาวบิวก็มาแต่หาหน่อไม้แล้วก็สาวบิวสิเอาลงไปแกงอยู่เฮือนสาวนุ้ยพู้นแหละแกงกินซุมเนาะ ป่ะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่ามื้อนี้สิแซ่บหรือบ่แซ่บไปเบิ่งนำกันเลยป่ะ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ที่ข่อยหามาเนาะอันนี้ไปเอาอยู่เมืองนาแหน่สับมาอยู่ในเฮือนแหน่เนาะแล้วก็สิมีมะฮุงตำมะฮุงพร้อมเนาะป่ะไปเบิ่งกันเลย นี่แล้วก็สิเป็นเฮือนสาวนุ้ยกำลังย่างมาเนาะ นี่ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่น อันนี้เป็นสาวนุ้ยเนาะเซฟนุ้ย
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้
สาวนุ้ย
เมนูลูกไม้
<laughs> แม่น นี่เป็นเซฟนุ้ยสาวลาวเนาะไปฝากติดตามช่องเราในเด้อ
ฝากในเด้อพี่น้องนี่ แกงลูกไม้มัน
อันนี้ก็สาวนุ้ยจักหน่อไม้แล้วไปที่เรียบร้อยเลยเนาะบัดนี้เพิ่นก็สิตำแมงแคง นี่ได้ตัวนะนี่ได้ตัวนะ
ใช่
นี่ เคยกินอยู่บ่บางคนก็บ่เคยกินตำแมงแคงเนาะบางคนก็บ่จักว่าแมงแคง
แซ่บ
แซ่บติ
ตำ
ตำดิบแล้วนี่
แม่นตำดิบ
บ่ได้คั่ว
ตำสุกก็บ่แซ่บเนาะ มันบ่แม่นอันน่ะคั่ว
ถ้าเบิ่งบัดตำเนาะ นี่เนาะสาวนุ้ยก็สิตำแมงแคงดิบ
สายาขกแตก
<laughs> โคกเพิ่นก็ ออกไปละข้างหนึ่ง
ตำเทื่อใดบ่มีเอาคกสิบ่แตก
บ่เคยกินจักเทื่อ ตำดิบเลย ใส่ยังแน่นี่ค่ะ
ใส่เกลือหมักพริกแป้งนัวปลาแดก
อันนี้
แม่น
ตำดิบแล้วมันหอมบ่
แม่นคันตำสุกมันสิบ่มีกลิ่นก็ บ่แซ่บ
ตอนนี้เพิ่นก็สิใส่แป้งนัว น้ำมันมันหลายหลาย ใส่ปลาแดกใส่ลายเด้อเค็มได้ อันนี้เพิ่นก็ตำนี่แหละเนาะ เพิ่นตำให้แม่เพิ่นกินแม่เพิ่นยังไม่ได้กินข้าวเช้า เอาข้าวเหนียวมาซีบลองเบิ่งดู นี่สาวนุ้ยสิซีบเบิ่ง นี่สาวนุ้ยเพิ่นสิซีบเนาะโอ้
แซ่บ
แซ่บบ่ นี่ตำแล้วก็สิประมาณนี้เนาะนี่ แดงคักเลย สาวนุ้ยกินดูดู ตอนนี้ก็หมอน้ำไม้เฮาก็รักเฮาก็ข้างเนาะ ก็รอหมอน้ำไม้กับผู้แหละสิไปกินตำแมงแคง ข่อยก็บ่เคยกินจักเถื่อเนาะมื้อแรกก็สิไปซีมนำเพิ่นลองเบิ่งว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไปซีมนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นธงกอยแม่สนุยเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ บัดอยากกันหนึ่งกินเลย นี่ กอย คือสิแคนไว้แบบนี้แหละถ้าอยากก็เอาไปหนึ่งกิน ใส่มะพร้าวน้ำตาลก็แซ่บอยู่ได้ หอม อันนี้ก็สิเป็นแม่สาวนุ้ยเนาะ
มาเด้อมากินนำกันท่านผู้ชม
อันนี้สาวนุ้ย เพิ่นกินตำแมงแคง แซ่บ เมนูแมงแคง แซ่บ มาเด้อมาเด้อนี่สาวนุ้ยกำลังยียานางเนาะพี่น้อง เพิ่นขอยีพยาเล็บเพิ่นฮัก
มาหยองมายี่ให้แน่
โอ้ น้ำไม้กระโพดคักเลย ตอนนี้มันก็จืดแหละได้รอสาวนุ้ยยียานางก่อน และทาเบิ่งบัดแกงพอเลยเนาะทาเบิ่งนำกัน ตอนนี้สนุยก็ยียานางแล้วแหละเนาะเพิ่นกำลังสิถอกลงใส่บ่ ตองนะกว่า
กินขี้มือเด้อมื้อนี้
ขี้มือสาวนุยล้วนๆเนาะ
ขี้มือเซฟเนาะ
ขี้มือสาวนุยล้วนๆเลย
แซ่บ
น้ำมันขึ้นน้อยเลย ใส่น้ำอีกติ ตอนนี้สาวนุยก็สิตำมักเผ็ดเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใส่หลายส่ำใด ข้าวเบือบก็ใส่หลายเติบ
เผ็ดเผ็ดแซ่บ
เผ็ดๆแซ่บแล้ว ตอนนี้สาวนุยก็ตำแล้วเนาะ เพิ่นก็ใส่หลายอยู่ได้มักเผ็ด โคกเพิ่นก็บิ่นไปข้างหนึ่ง เสบหนุ่ยโคกแตก นี่ก็สิเป็นปลาแดกอึ่งเนาะป้อนอนลายอะไรแม่นบ่นอนมันแม่นอะไรเนาะนี่ปลาแดกอึ่ง เพิ่นได้อึ่งเวลาฝนตกใหม่ๆ
เฮาก็ทั้งพืชมันบ่มีนอน
คำยามนี่ก็สิบ่มีดอกเพิ่นมีแต่เอายามฝนตกใหม่ๆพาห้องดังๆแห้งๆนะ นี่ปลาแดกอึ่ง โอ้ฮาเตอ
ใส่โนนนัว
เราใส่นัวๆมันมีไข่นำได้โอ้ใส่ลายเลยเนาะ เพิ่นสิใส่ลงไปในหม้อน้ำไม้ปรึบ แซ่บผู้บางคนก็บ่มักนะผู้บางคนก็มัก เพิ่นว่าแซ่บ นี่ก็สิเป็นผักที่เฮาสิใส่แกงหน่อไม้แล้วมีผักขะแยงกับผักขะแยะเพิ่นใส่เบิดสองผักเลย แต่บ่มียอดมักอึเนาะ มีฟางมักอึหาแซ่บ กำลังโพดพี่น้องความชื่อสิแซ่บโพดอยู่บอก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  เป็นอาตรวจตรวจคือสิแซ่บเครื่องหม้อใหญ่เลยได้นี่ ตอนนี้สาวนุ้ยก็ปรุงแล้วเนาะเอาเพิ่นใส่แป้งนัว แป้งนัวจะสิเบิดกับเบิดแล้วนะกระปุกหนึ่งค่ะโอ้ นัวโพดแล้วเห็ด อยากเข่าเลยเด้อ นี่เพิ่นก็สิใส่น้ำตาลเนาะ ช่วงนี้เพิ่นหวานได้เพิ่นก็ใส่ลายอยู่น้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็แกงสุกแล้วเนาะสาวนุ้ยเพิ่นกำลังตักออกมาแล้ว หน้าตาก็คือสิแซ่บอยู่ได้ฝีมือสาวนุ้ย นี่ตอนนี้ก็ใส่กระตุกแล้วเนาะอันนี้ก็สิเป็นผักเกษตร กินกับแกงหน่อไม้ แต่บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเพิ่นเอิ้นแบบใดเนาะแต่บ้านข่อยเอิ้นว่าผักเกษตร แกงหน่อไม้ก็แซ่บใส่ปลาแดกอึ่ง มาเด้อมากินนำกันมาเด้อเอ้ยอ้ายไอ้น้องก็ได้ สาวนุ้ยไปตักซองถ้วยผู้ใดพยันบ่อิ่ม ไปตักซองถ้วยผู้ โอ้ แซ่บมาเด้อมาเด้อปาไปกินนำกันปะ
เออเอาผู้เดียวมันจะกินอยู่
มาเด้อมาเด้อกำลังลงมือผู้เพิ่นเที่ยงกันย้อนอึ่ง
มาเด้อพี่น้อง ญาติอื่นกันเด้อ พี่อื่นแล้วพี่น้อง แซ่บ
เพิ่นว่าแซ่บ
แกงหน่อไม้
เชฟเห็ดซะอย่า
เชฟโคกแตกว่ะ
<laughs>
มันเยอะจัดจัด
ตอนนี้กำลังกินกันสิเบิดแล้วผู้ บ่มีคนปากจักคน
แซ่บ
แซ่บแกงทำไมนะ
นางตายานไปเลย มาเด้อมากินนำกัน
เอ้า
สาวบิวก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมันก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปขอขอบใจ
มันบ่เห็ดมันบ่มีเนาะ